สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับคุณครูอ้อมนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้จะเป็นการทบทวนเรื่องการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะขอนำคลิปมาทบทวนให้อีกครั้งนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะ สู้ๆนะคะอ่าเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษนะคะคำนี้อ่านว่าทศวรรษนะคะ decade อ่าภาษาอังกฤษมีด้วย หมายถึงช่วงเวลาในรอบ สิบ ปี ทศวรรษนะคะ หมายถึงช่วงเวลาในรอบ สิบ ปี เริ่มนับตั้งแต่ที่ลงท้ายปีที่ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ ถึงปีที่ลงท้ายด้วยเลข เก้า อ่า เด็กๆจำดีๆนะคะ อ่า ต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษแบบคริสตศักราชนะคะ ตัวอย่างก็คือทศวรรษที่ สองพัน เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่คศสองพัน ถึงคศสองพันเก้า นะคะ สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด และ สองพันเก้า นะคะ นี่คือการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษนะคะ เด็กๆสามารถหยิบสมุดหรือหยิบหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาอ่านทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เราก็จะนับเริ่มตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพัน ไปสิ้นสุดที่คริสตศักราช สองพันเก้า นั่นเองค่ะ อ่า คำต่อไปบ้างนะคะ แล้วถ้าเป็นทศวรรษ สองพันสิบ ล่ะ เราจะเริ่มนับตั้งแต่คริสตศักราช สองพันสิบ ถึงคริสตศักราช สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นทศวรรษ สองพันสิบ จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คริสตศักราช สองพันสิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันสิบเก้า นะคะ ดูตามตารางได้เลยนะคะ คริสตศักราช สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ไปเรื่อยๆนะคะ ไปสิ้นสุดที่ สองพันสิบเก้า ส่วนปัจจุบันเราอยู่ในคริสตศักราชที่เท่าไหร่คะ เฉลยก็คือเราอยู่ในคริสตศักราชที่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตรงกับทศวรรษที่ สองพันยี่สิบ ค่ะ ทศวรรษ สองพันยี่สิบ ก็จะนับตั้งแต่คศสองพันยี่สิบ ไปจนถึงคริสตศักราช สองพันยี่สิบเก้า นะคะ อ่า คุณครูก็จะมีตารางให้นักเรียนดู ถ้าปัจจุบันเราอยู่ทศวรรษ ยี่สิบ นะคะ เราก็จะนับช่วงเวลาทศวรรษไปอีก เก้า ปีนะคะ อ่า ตัวอย่างการนับช่วงเวลาทศวรรษแบบพุทธศักราช นับยังไงแบบพุทธศักราชนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน ถ้าปีนี้ตรงกับทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ อ่า ตัวอย่างในตาราง สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไปสิ้นสุดที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปการนับช่วงเวลาเป็นศตวรรษนะคะ คำนี้อ่านว่าศตวรรษนะคะ century นะคะ หมายถึงช่วงเวลาในรอบ หนึ่งร้อย ปี อ่า เมื่อกี้เรานับช่วง สิบ ปี ต่อไปเราจะนับในรอบ หนึ่งร้อย ปีกันบ้างนะคะ เริ่มนับตั้งแต่ใดก็เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่ง เป็นปีแรกของศตวรรษเหมือนกันค่ะ แล้วก็นับต่อไปสิ้นสุดที่เลข หนึ่งร้อย นะคะการนับช่วงเวลาศตวรรษเป็นแบบคริสตศักราชนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่คริสตศตวรรษที่หนึ่งนะคะ เริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งจนถึงคศหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งคริสตศตวรรษจะมีค่าตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขหนึ่งร้อย นักเรียนจำดีๆนะคะ แล้วถ้าเป็นคริสตศตวรรษที่สองล่ะ ก็จะเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงคศสองร้อยนะคะ คริสตศตวรรษที่สิบเก้าก็จะเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งถึงคศหนึ่งพันเก้าร้อย คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเริ่มนับตั้งแต่คศสองพันหนึ่งจนถึงคศสองพันหนึ่งร้อยเด็กๆพอจะเข้าใจวิธีการนับเวลาแบบทศวรรษศตวรรษไหมคะ การนับช่วงเวลาแบบศตวรรษนะคะ แบบพุทธศักราชกันบ้างนับยังไงนะคะ พุทธศตวรรษที่หนึ่งเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งจนถึงพศหนึ่งร้อย พุทธศตวรรษที่สองนะคะ เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งร้อยหนึ่งจนถึงพศสองร้อย พุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเราก็จะนับตั้งแต่พศสองพันหนึ่งจนถึงพศสองพันหนึ่งร้อย และถ้าเป็นพุทธศตวรรษที่ยี่สิบหกล่ะคะ เราก็จะนับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหนึ่งจนถึงพศสองพันหกร้อยนะคะ นี่คือวิธีการนับเวลาแบบ พุทธศตวรรษนะคะ อ่า สุดท้ายเลยการนับช่วงเวลาเป็นสหัสวรรษ คำนี้อ่านว่าสหัสวรรษนะคะ หมายถึงช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปีนะคะ สหัสวรรษ หมายถึงช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกของสหัสวรรษนะคะ นับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข หนึ่งพัน นะคะ อ่า มาดูตัวอย่างการนับเวลา เป็นสหัสวรรษกันบ้างนะคะ เราจะนับกันยังไง อ่า พุทธศตวรรษ ที่หนึ่งก็จะเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งจนถึงพศหนึ่งพัน พุทธศต ขอโทษค่ะ พุทธสหัสวรรษที่สองก็จะเริ่มนับตั้งแต่พศหนึ่งพันหนึ่งจนถึงพศสองพัน คริสตศตวรรษ ขอโทษค่ะ คริสตสหัสวรรษที่หนึ่งก็จะเริ่มนับตั้งแต่คศหนึ่งจนถึงคศหนึ่งพันเหมือนกันนะคะ คริสตสหัสวรรษที่สามก็จะนับตั้งแต่คศสองพันหนึ่งจนถึงคศสามพัน อ่า เด็กๆมาฟังสรุปกันนะคะ การนับช่วงเวลา เป็น ทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษ ทศวรรษเท่ากับช่วงเวลาในรอบ สิบ ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ถึงปีที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า ศตวรรษ ช่วงเวลาในรอบ หนึ่งร้อย ปี เริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะคะ เป็นปีแรกของศตวรรษ และนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนสหัสวรรษล่ะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปี เราจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งนะคะ เป็นปีแรกของสหัสวรรษ แล้วนับ ต่อไปจนสิ้นสุดที่ตัวเลขหนึ่งพันนะคะ สำหรับวันนี้ เด็กๆพอจะเข้าใจคลิปทบทวนวิดีโอการเรียนการสอนออนไลน์ของเรากันไหมคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจกลับไปทบทวนคลิปนะคะ แล้วคุณครูจะมีภาระงานมอบหมายไว้ท้ายคลิปนะคะ วันนี้คุณครูขอจับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเด็กๆการบ้านนะคะ เด็กๆมาดูการบ้านในหน้านี้กันนะคะ อ่าการบ้านของเรานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ สรุปการบ้านนะคะ ในหน้าวิดีโอหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ คัดลอกใส่สมุดนะคะ ให้นักเรียนคัดลอกการบ้านใส่สมุดวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
ร้อยนะคะ
อ่า
สหัสวรรษคือช่วงเวลาในรอบหนึ่งพัน
เดี๋ยวฟังใหม่นะ
ปี
เราจะมาฟังสรุปกันใหม่ อ่ะเด็กๆฟังสรุป
เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ
ฟังสรุปหน้านี้นะคะ
การนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษและสหัสวรรษนะคะ ทศวรรษคือช่วงเวลาในรอบสิบปีนะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ไปจนถึงปีที่ลงท้ายด้วยเลขเก้านะคะ ต่อไป ศตวรรษคือช่วงเวลาในรอบหนึ่งร้อยปีนะคะ จะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกของศตวรรษนะคะ และก็นับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลขหนึ่งร้อยนะคะ สหัสวรรษคือช่วงเวลาในรอบ หนึ่งพัน ปี จะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเป็นปีแรกของสหัสวรรษนะคะ แล้วก็นับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ
อ่าการบ้านนะคะให้นักเรียนอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนสรุปนะคะ การนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษในหน้านี้นะคะ ลงสมุดแบบฝึกหัด ลงสมุดแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนนะคะ แล้วให้ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มส่งงานของชั้นป สี่ เหมือนเดิมนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจและทำได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอและสั่งภาระงานไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ